ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດສູ່คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl มื้อนี้ก็กลับมาพบกับ Meeto เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ แล้วมื้อนี้ Meeto จะพาท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ไปซื้อสินค้านะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ Meeto ยังไม่เกิดนะคะ จนตอนนี้คนลาวก็ยังใช้สินค้าตัวนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือสินค้าไทยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราไม่ใช่แค่ไปซื้อสินค้าไทยนะคะ เรายังจะใช้ตังของไทยนะคะ ก็คือเงินสกุลของไทยเนาะ ไปซื้อสินค้าไทยค่ะ อยู่ที่ชนบทของ สปป.ลาวนั่นเองนะคะ ซึ่งสินค้าที่ Meeto พูดถึงอะอะไรนะคะ Meeto ยังไม่ได้บอกนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ติดตามไปยาวๆนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มานะคะ มาค่ะ Meeto จะพาท่านผู้ชมทุกคนไปซื้อสินค้าของไทยโดยการใช้เงินบาท หรือว่าสกุลเงินไทยนั่นเองเนาะ ซึ่งจะมีຮ້ານສັບພະສິນຄ້າ ຫຼືວ່າຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍນ້ອຍໆ ຢູ່ຮ້ານໜຶ່ງຢູ່ເຂດບ້ານ Meeto เนาะ ก็คือเขตชนบทของ สปป.ลาวเนาะ ซึ่งจะมีสินค้าของไทยหลายๆอย่างเลย ດຽວ Meeto จะพาท่านผู้ชมทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ມາເລີຍ ຢູ່ກ້ອງເນາະ ຢູ່ກ້ອງ ມາค่ะ มาค่ะ ເຮົາກໍບຸກໜ້າໄປຫາຮ້ານເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເຮົາຈະຊື້ເຄື່ອງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກໍຄືຫຼັງນັ້ນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼັງຄາສີດຳໆນັ້ນເລີຍ ໄປເລີຍ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຕອນນີ້ Meeto ກໍມາຢູ່ກາງຮ້ານຂອງເຂົາເຈົ້າແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ຄືບໍ່ຮູ້ວ່າເຈົ້າຂອງຮ້ານກໍຢູ່ໃສເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ Meeto จะพามาຮູ້ຈັກ ຫຼືວ່າມາເບິ່ງວ່າสินค้าของไทยนะคะ มีอะไรบ้างที่อยู่ในร้านของคนลาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสินค้าที่แบบคนลาวคุ้นเคย แล้วก็ที่คนลาวใช้ตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะ Meeto นะคะ ตั้งแต่ Meeto เกิดมาก็รู้จักแล้วก็กินมาตลอดตลอดตลอดนะคะ โดยเฉพาะสินค้าประเภทนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ไม่เฉลยดีกว่า อ๋อ มาเจอเจ้าของร้านพอดีเลยค่ะ เราหมายน้อยน่ะ นกจ๋าเจ๊โฮเลย
ค่ะ
โอเคค่ะ แม่ มีเยอะแยะมากมายนะคะ โอโม่หรือว่าสบู่ โอ้ย แฟบนะคะ แฟบซักผ้านั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนมนะคะ นมเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมี M100 นะคะ จะมี M100 นะคะ แล้วก็มีปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะเป็นสบู่ด้วยนะคะ แล้วก็ผ้าอนามัยเยอะแยะมากมาย แล้วที่สำคัญที่ Meeto มาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ มาม่าหรือว่าไวไวนั่นเองนะคะ สิ่งที่ Meeto รู้จักมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ Meeto เกิดมาใหม่ๆ ตั้งแต่ Meeto เกิดมาลืมตาดูโลกนะคะ จนถึงวันนี้ก็ยังกินอยู่ แล้วก็ชอบมากด้วยค่ะ สินค้าไทย Meeto ชอบอันดับหนึ่งก็ตัวนี้นะคะ มาม่านะคะ แล้วก็
那还跑还跑一了还跑。
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูทางนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูทางนั้นนะคะแต่ว่าทางนี้มาดูก่อนยาสีฟันก็ของคนไทยนะคะแล้วเราไปดูด้วยกันทางโน้นนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ยเนาะอันนี้เหล้าท่านผู้ชมเหล้าขาวเหล้าขาวก็ขาย
我到那还进来了，你吃吧，你吃那吃吧。
ขวดอันนี้คือ
你吃吧呀，
อ๋ออันนี้คือเหล้าขาวนะคุณผู้ชมมาแนะนำเหล้าอีกที่สำคัญนะคะอยู่ที่สปป.ลาวนะคะขายเหล้าไม่ผิดหรอกค่ะไม่ผิดค่ะแล้วก็ผลิตเหล้าก็ไม่ผิด
那个里头呢
ก็ยินเชียงกับบาเลย
7บาท
อันนี้จะเป็นซาวพันกีบเนาะซาวพันกีบตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเนี่ยบาทเลย60กว่าบาทนะคะ70บาท60กว่าบาท70บาทเนี่ยค่ะ ขวดละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝอยปัดฝอยอนามัยฝอยล้างถ้วยเนาะก็จะเป็นสินค้าไทยเลยเยอะแยะมากมายนะคะท่านผู้ชมดูไม่ถ้วนเลยค่ะ เกือบว่า 90% เป็นสินค้าไทยเนาะที่คนลาวนำใส่เนาะอันนี้ง่ายๆเลยก็เป็นนี่เพราะว่าจะเป็นกะทิเนี่ยเขาจะเฮ็ดน้ำหวานเนาะ และที่สำคัญก็คือกะปิตัวนี้คุณผู้ชมสินค้าไทยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็สินค้าไทยเช่นกันคุณผู้ชมวันนี้นะคะ Meeto ก็จะพามาดูสินค้านะคะแล้วก็ทางหน้านี่ค่ะจะมี ขนมนะคะขนมต่างๆยาสระผมต่างๆนานานะคะแล้วก็วันนี้ก็คือ Meeto ก็จะมาซื้อมาม่าเพื่อไปกินนะคะเป็นสินค้าที่ Meeto ชอบมากแล้วก็กินตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ก็20บวกบวกบวกแล้วนะคะโยก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือมาม่าหรือว่าไวไวนั่นเองนะคะ ชอบมากค่ะเดี๋ยวเรามาถามราคากันนะคะว่าขายเท่าไหร่หัวเมียเลย
2,000
2,000 กีบ 2,000 กีบตกอยู่เงินบาทประมาณ6 บาท7 บาทเนี่ยเนาะ7 บาท6 บาท7 บาทต่อถุงเนาะ7 บาทต่อถุง เมื่อกี้ Meeto จะซื้อประมาณ3ถุงนะคุณผู้ชมเนาะ นี่เลยแล้วที่สำคัญนะคะวันนี้เราไม่เพียงแต่เอาสินค้าของไทยนะคะเราจะใช้เงินเป็น ยูนี่เงินเราจะใช้เงินบาทซึ่งเงินสกุลของไทยนะคะที่จะซื้อสินค้านั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Meeto ก็จ่ายตังไปแล้วค่ะแล้วก็เจ้าของร้านก็จะคืนจะทอนเงินให้จะทอนตังให้ด้วยนะคะเพราะว่า Meeto จ่ายไป100 บาทนะคะแต่ว่าในทีนี้อันนี้7 7 2 7 14 14 15 16 17 18 19 20 21 บาท3ถุงนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็จะทอนให้ Meeto ตามนั้นนะคะแต่ว่าจะทอนเป็นเงินลาวก็ได้ค่ะ บัจิละบัจิเนี่ย โอเคค่ะทอนเงินมาแล้วนะคะ Meeto ก็จะกลับบ้านเลยนะคะมาเลยค่ะเพราะว่าเราจะไปกินมาม่ากันนะคะไปกินไวๆกันนะคะ
พอไปที่รถบอลถามมาแล้วแห่เนี่ย
อันนี้ก็ชานะคะเขาตากชาไว้นะคะผลิตเองผลิตขายเพื่อเป็นกำลังเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะกลับค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปต้มมาม่ากินกันนะคะท่านผู้ชม ซึ่งเรากินกับหลานเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ซื้อมา 3 ถุงค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่า เพราะว่ามิโตเป็นคนกินเก่งมาก มากถึงขั้นแบบกินตลอดเวลาเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ใครก็ท้วง ใครๆก็ทักว่าอ้วนนะคะ แต่ก็ซีเรียสไหม ก็ซีเรียสนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ขนาดที่ว่าแบบอดกินหรือว่าไม่ขนาดที่แบบว่าหยุดกินได้อะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงจะอ้วนก็น่ารักดีออกเนาะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังเดินไปกับคนหลานนะคะ อ่ะจับ แล้วก็ตั้งแต่บ้านของมิโตลงไปซื้อของนะคะ คือใกล้มากท่านผู้ชม 50 เมตร ไม่ถึงค่ะ ประมาณ 20-30 เมตรมั้งคะ ใกล้ๆค่ะ คือห่างกันบ้าน 3 หลังเองค่ะ 2 หลังนะคะ 2 หลัง หลังที่ 3 ค่ะ จะเป็นร้านค้าหรือว่าร้านที่เขาขายของนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ ร้อนมากค่ะ ตากแดดดำหมดแล้ว ตอนนี้คือมิโตก็มาเฮือนแล้วเนาะ แล้วก็มิโตก็จะต้มมาม่ากินเนาะ ด้วยการเสียบไฟนะคะ แล้วก็จะต้มน้ำก่อนค่ะ ก็คือจะใช้น้ำตัวนี้นะคะ ถอกน้ำลงไป ประมาณนี้ค่ะ อ้อน้ำเล็กไปหรือเปล่า โอเค โอเค เรารอถ่าให้น้ำฟดก่อนเนาะ แต่ว่าในขณะที่เรารอถ่าน้ำฟดก็คือเราก็จะไปแกะมาม่าใส่โถใส่ถ้วยเนาะ แกะมาม่าใส่ถ้วย โถย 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 แกะมาม่าใส่ก่อนเนาะ อุ้ย <laughs> แล้วก็ให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็จะถอกน้ำลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าจะกินไม่หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวแค่ว่ากินไม่อิ่มมากกว่าค่ะ เป็นคนกินเยอะค่ะ โอ้ชูรสนะคะ น่าจะนัวนะคะ แต่ว่ามีตัวว่าเขาปรุงมาแบบแสบแฮงแล้ว กินดิบอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมตอนเด็กนะคะ ชอบกินมากค่ะ ชอบกินถึงกับแบบไปโรงเรียนแต่ละเช้านะคะมิโตจะชอบซื้อมาม่าถุงหนึ่งเพื่อจะกินดิบเลยนะคะ ซื้อมานะคะ เราก็แกะ เราก็คายซองมันเนาะ แล้วก็บีบ บีบ บีบให้มุนนั่นเองนะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงไป แล้วก็มักจะกินนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะถกลงไปเลย ถอกลงไปแล้วก็ปะไว้ประมาณจัก 5 นาทีเนาะ เฮาสามารถกินได้ แตงแตงแตง โอเค เฮามาเปิดเบิ่ง ว้าว สุกจนฟูเลยนะคะท่านผู้ชม น่าอร่อยมากจริงๆ นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ โอ้ รสชาติกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมนะคะ ยังอร่อยตั้งแต่หนูเกิดจนถึงตอนนี้นะคะ เป็นหลานค่ะท่านผู้ชม เป็นหลานนะคะ หน้าตาสวยมากเนาะ น้องสาวมันสวยอีก เหมือนดาราเกาหลีเลยจริงๆ นะคะ อันนี้คือกำลัง อันนั้นไม่บอกว่าดู จักปี 13 14 14 ปี วัยกำลังน่ารักเลยนะคะ คือเมีย แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ เผ็ดบ่ เผ็ดนี่ <laughs> น่ารักมากนะคะ คือเป็นลูกของน้องสาวคุณแม่ค่ะ เป็นลูกของน้านะคะ อ่ะ คือนี่จ้านะ เดี๋ยวเรากินคำใหญ่ๆ ให้เบิ่ง อ่ะ ไป ดู จุเต้ จุเต้ พี่พอเราดู <laughs> เอาซะน้องเขินเลย อันนี้ก็ชื่อ Meeto นะคะ ชื่อ Meeto เหมือนกันค่ะ แล้วก็ Meeto ก็ชื่อ Meeto เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นลูกพี่กับลูกน้องด้วยนะคะ เป็นลูกคุณน้ากับคุณป้าด้วยค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย อาจจะมาโหเลยนะ บ่เบิ่งกล้องเลย <laughs> คือหยัง
คือเนี่ย
<laughs> โอเค โอเค ท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ Meeto ก็จะจบประมาณนี้เนาะ Meeto ก็จะขอตัวกินมาม่าต่อก่อนเนาะ กินไวๆ ต่อก่อนเนาะ เพราะว่ากินยังบ่อิ่มเลย กำลังหิว หิวมากนะคะท่านผู้ชม แล้วก็พบกับ Meeto ใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเหรอ สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ